ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกบยางลุงใหญ่กันบ้าง กบยางลุงใหญ่ รุ่นใหม่จะเป็นขนาด สี่จุดห้า เซนทั้งหมด ครับผม ที่ทำมาเพื่อคนไทย ออกแบบมาเพื่อคนไทย น้ำหนักดีตีไกล ตีไกลแน่นอนครับผม ทำระยะได้ดีมาก ก็ลักษณะของมันคุณสมบัติของมันก็จะมีใบพัดท้ายที่ใหญ่ เบ็ด สอง โอ เนื้อยางเหนียวนุ่มทน ทนต่อสภาพอากาศ ไม่ยืดไม่หด ไม่ละลายแน่นอนครับผม ก็เจ้าตัวนี้ลองชมรูปลักษณ์มัน
ถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีดวงดาว
เดี๋ยวเราจะไปชมวิธีการใช้งาน จากหมายจริงของ tester เราฮะ ลองชมเลย
ถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีดวงจันทร์ถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีท้องฟ้าและทะเลสีครามนอกจากนี้ไม่มีใครถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีเธออยู่ถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีลมหนาวถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีต้นไม้และลำธารน้ำใสก็จะไม่มีสิ่งใด
กบยางใหญ่สีส้มครับ ช้อนล่องส่วนนะครับ โอเคครับ
มีเพียงหนึ่งเรากับสายลมหนาวมีเพียงหนึ่งเรากับสายลมหนาว
กบยางใหญ่สีเหลืองครับ
มีเพียงหนึ่งเรา
เกือบดิ้นหลุดไป
กับสายลมหนาวมีเพียงหนึ่งเรากับสายลมหนาว
กบยางใหญ่สีเหลืองนะครับ ช้อนสายถ้วยครับ กบยางใหญ่ เละเลย
ที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีดวงดาว ถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีดวงจันทร์ ถ้าที่ที่นี้เป็นที่เดียวที่มีท้องฟ้าและทะเลสีคราม นอกจากนี้ไม่มีใคร